สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับพี่น็อตนะคะอยู่ที่กองถ่ายเหมือนคนละฟากฟ้า
ใช่แล้วครับผมตั้งแต่เปิดกล้องมานี่กี่เดือนละประมาณ2 เดือนนะเอ้ย
เอ้ย 6เดือนแล้ว6 เดือนแล้ว
6 เดือนแล้ว กี้เขาก็ให้นี่มาครับผลิตภัณฑ์ของเขานะฮะ
ค่ะ อะไรเอ่ย Liv White Diamond
อะไรวะ Live White Diamond นะฮะนี่
เอ
Live White Diamond นะฮะตอนแรกก็ไม่กล้าใช้เพราะว่ามันเป็นแบบว่าสารสกัดจากเพชรแท้ใช่ไหม
เออ ใช่ค่ะ
กลัวจะไปขัดหน้าเราแต่น้องกี้บอกว่าเขาแบบทำมาเป็นโมเลกุลเล็กๆซึ่งมันจะช่วย
ใช่เราใส่แบบน้ำ
มันจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยซึ่งตอนนี้อายุเราก็เยอะแล้วเนอะ
ใช่
กี่ขวบแล้วนะจะ40แล้ว
แต่สิแก่มากแกก่อนที่จะใช้หน้าพี่น็อตเป็นไงคะ ได้ข่าวว่าหนังหน้าไม่ใช่เป็นแบบนี้
ตอนนี้ดูนะนี่แต่งหน้าก็จริงนะแต่จริงๆถ้าดูเข้าไปข้างในเนี่ยเห็นไหมแป้งมันเนียนกับหน้าเลยแปลว่าผิวหน้าดีขึ้น
อืม ค่ะ รูขุมขนกระชับขึ้นเออ
รูขุมขนกระชับขึ้นทำให้แต่งหน้าได้ง่ายขึ้นเมคอัพติดง่ายขึ้นก็ได้ตัวนี้ไปช่วยนะครับผมจากคนที่มีหนังหน้าไม่ค่อยดีเพราะว่าเราแต่งหน้าทุกวันถูกป่ะทำงาน
อ่ะ ค่ะ นี่เขาเรียกว่าหนังหน้าใช่ไหม
หนังหน้าไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยพอได้ตัวนี้ขึ้นมาช่างหน้ายังชมเลยนะ ว่าผิวหน้าดีขึ้น
ว่า ผิวหน้าดีขึ้นใช่ไหมแต่งหน้าเนียนเออ
ทำให้แต่งหน้าง่ายขึ้นหน้าเนียนง่ายขึ้นนะฮะ
แป้งไม่หลุดค่ะ
เห็นเขาบอกว่ามันช่วยในเรื่องของ whitening บอกว่าอ้าวทำไมพี่น็อตใช้แล้วไม่ขาวขึ้นจะบอกว่า
เออ
whitening ไม่ได้แปลว่าขาวนะแปลว่ากระจ่างขึ้นกระจ่างเกิดจากอะไรเกิดจากว่าริ้วรอยบนใบหน้ามันหายไป
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็พวกฝ้าพวกกระมันหายไปทำให้หน้าดูกระจ่างขึ้นเป็นคนผิวคล้ำแต่หน้ากระจ่างได้เหมือนกัน
อืม กระจ่างขึ้นหน้าใสขึ้นว่างั้น
หน้าใสขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าขาวขึ้นอย่างเดียวแต่ถ้าคนผิวดีอยู่แล้วขาวอยู่แล้วเนี่ยก็จะขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อืม สรุปชอบใช่ไหมคะ
ชอบขออีกกระปุกได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวส่งไปให้
นี่จะหมดแล้ว เดี๋ยวส่งไปให้นะ
ขอบคุณค่ะ